ทางโหราศาสตร์ไทยนะฮะเมื่อดาว สองดาวสองมาจับคู่กันเนี่ยก็จะมีความหมาย นะฮะความหมายเพิ่มเติมจากความหมายของดาวดาวเดียวนะฮะ คู่ที่เป็น ให้คุณนะฮะเขาเรียกว่าคู่สมพล คู่ธาตุนะฮะ แล้วก็คู่สมพลคู่ธาตุนะฮะแล้วคู่มิตรนะฮะมีคู่มิตรใหญ่ด้วยนะฮะ อันนี้มาดูคู่สมพลนะคู่สมพลก็คือดาว16นะ16ก็คือดาวอาทิตย์เลข1ดาว ศุกร์เลข6นะฮะในนี้ไม่มีนะ ในตัวอย่างดวง ท่านนี้ไม่มี ก็ไปต่อไปก็เป็น28นะฮะ เลข2คือดาวจันทร์กับเลข8คือดาวราหูก็เป็นคู่สมพลกันนะฮะให้คุณเรื่อง หนี้สินนะ บางคนก็ไปกู้เขานะบางคนก็ปล่อยกู้ ถ้าให้คุณก็คือปล่อยกู้เขาแหละ นะแต่ก็ไม่แน่นะมี28เนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนี้สินนั่นแหละไม่รู้กู้เขาหรือเขากู้เราอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปนะฮะก็ดาว35นะ35คือดาวอังคารเลข3แล้วก็ดาวพฤหัสเลข5 35นี่ก็ถือว่าเป็นคู่สมพลนะฮะให้คุณ โดยว่าให้คุณเรื่องดาวพฤหัสนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ ความมี power เข้าหาผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ช่วยอะไรทำนองเนี้ย นะฮะ คู่สมพลนี่ให้คุณแน่นอนนะฮะ คือถ้าใครดวงดีเนี่ยก็จะมีคู่ ดาวคู่นะคู่สมพลคู่ธาตุคู่มิตรเยอะมากมากกว่าคู่ศัตรูนะ คู่ที่ตรงข้ามของดาวคู่ก็คือดาวคู่ศัตรูเนี่ยถ้าอันไหนมันเยอะมันก็จะให้คุณมากกว่ากัน ถ้าดาวคู่ศัตรูเยอะก็แย่เลยชีวิต จะเจริญยากนะฮะยิ่งมีดาวมีคุณภาพคือมีเป็นเกษตรเป็นอุดแล้วเป็นคู่ศัตรูเนี่ยโหหนักนะฮะ ต่อไปนะก็เป็นคู่47ก็คือ ดาวพุธเลข4ดาวเสาร์เลข7นะฮะก็เป็นคู่47คู่สมพลอีกคู่หนึ่ง ซึ่งก็จะให้คุณในเรื่องของการเจรจาพูดคุยคารม พูดแล้วมีคนเชื่อพูดแล้วมีคนยอมรับอะไรทำนองนี้นะฮะ สัญญาประสบความสำเร็จผลที่สัญญาต่างๆ พูดแล้ว ชนะความชนะคดีความหรือชนะข้อโต้แย้ง ชนะ เรื่องต่างๆเนี่ยนี่คือสมพลเนาะ ใครที่มีคู่สมพลเยอะๆก็ บอกไปแล้วนะว่า ชีวิตก็จะดีอ่ะพูดง่ายๆนะถ้ามีตรงข้าม ก็จะแย่